ที่นี่คือน้ำตกห้วยหลวงนะคะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือน้ำตกบักแตวค่ะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดในอีสานใต้นะคะ น้ำตกมีความสูงถึง สี่สิบห้า เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ไหลผ่านหน้าผาสูงลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะที่เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ ส่วนของน้ำก็จะมีสีเขียวมรกตสวยงามค่ะ ทรายสีขาวน้ำไม่ลึกนะคะ เหมาะสำหรับการเล่นน้ำเป็นอย่างมากเลยค่ะ แอ่งน้ำก็จะมีในส่วนของปลานะคะจำนวนมากเลย วนว่ายเวียนว่ายอยู่ในน้ำนะคะ ถือเป็นอีกสถานที่ไฮไลท์ของจังหวัดอุบลราชธานีเลยค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ วันนี้เราไปถึงก็สั่งในส่วนของส้มตำแล้วก็ไก่ย่างกันทานก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินลงไปน้ำตกนะคะ และอีกหนึ่งเมนูก็คือตำกล้วยค่ะ ต้องบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ และพามาชมบรรยากาศระหว่างทางเดินลงไปชมน้ำตกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบสาม อ๋อ มันเป็นขั้น มือเพลาพ้อง อุ้ยเสียงน้ำตกได้ยินเสียงแล้ว ลงไปก่อนไหม
เพราะสู้ว่าน่ะที่ทาชงายเตอ
กีตาร์ชงายต่อ
ที่ทาชงายเพราะทาซัว ที่ทาชงายซัว
พอทากระเจาะ จับจีเจียเด้อตอนนี้เราเดินนะคะ ลงทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม ขั้นค่ะ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ คุณพ่อก็คือสู้มาก กำลังเดินลงนะคะ เดินลงยังรู้สึกว่าชิลๆอยู่นะคะ แต่ขาขึ้นนี่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ <laughs> หอบ มากๆเลยทีเดียว จะลงไปดูนะคะ ความสวยงามของน้ำตกค่ะ น้ำตก ห้วยหลวงนะคะ
อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ
ข้างล่างของเรานะคะ ก็จะเจอน้ำตกแล้วนะคะ ลงไปเล็กน้อย เท่านั้น <laughs> ไง นะคะ ทางลง <laughs> มันลื่นไหมล่ะ ขึ้นทางนี้ไหม <laughs> ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ระบบเบรกไม่ค่อยทำงาน <laughs> เออเหมือนผจญภัยจริงอ่ะ เฮ้ย ข้างหลังอย่างสวย ไทย เออถ่ายเห็น ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกนะคะห้วยหลวงค่ะ จังหวัด อุบลราชธานีค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ น้ำค่อนข้างที่จะใสมากๆเลยค่ะ มีในส่วนของน้องปลาแหวกว่ายเต็มไปหมดเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ อยู่อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นอีกแลนด์มาร์คนะคะที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ น้ำตกไหลลงมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศธรรมชาติเขียวขจีบวกกับเสียงของน้ำที่ไหลลงมาเป็นอะไรที่ฮีลใจได้อย่างมากๆเลยนะคะ
ยิ้มค่ะ โอเค เอาสวยเอายิ้มอ่ะสดชื่น
บ๊ายบายน้ำตก ขากลับของเรานะคะตอนนี้ กำลัง ขึ้นไปคืน
ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยเหรอ เส้นทางที่แสนไกล
ไปจับไปได้สัมผัส
ธรรมชาติกับธรรมชาติได้ ทำไมขาลง รู้สึกว่าชิว ขากลับนี่แบบ กับบรรยากาศเขียวขจีแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ระหว่างทาง ถึงจะมีเสียงในส่วนของ การหอบ เล็กน้อย หรือเปล่า นี่นะคะ เราก็ทำการ ขึ้น กลับไปคืนแล้วค่ะ ก่อนจะได้เจอธรรมชาติที่สวยงามก็ ต้องบอกว่า คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ กับการลงไป ครั้งหนึ่งกับน้ำตก ห้วยหลวงนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นทริปปุ๊บปั๊บทริปนะคะ มาถึง ตอนแรก เราจะขับรถเฉยๆ ตัดสินใจระหว่างทาง ไม่รู้ว่าจะไปไหนตัดสินใจแบบทริปชั่ววูบมากเลยนะคะ สักครู่นะคะ ระหว่างทางก็จะมีกองเชียร์ที่ กำลังเดินลงไปนะคะ ว่า ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว อีก อึดใจเท่านั้น เราจะ ถึง จุดหมาย ปลายทาง ที่เราลงมา ตอนนี้เรากำลังขึ้นไป เก็บอาการให้ดีอย่าให้ใครรู้ว่าเราเหนื่อย เก็บอาการให้ดีอย่าให้ใครรู้ว่าเราเหนื่อย สามร้อยเจ็ดสิบสาม ขั้น เขาบอกให้เก็บอาการให้ อย่าให้ใครรู้ว่าเราเหนื่อย ไม่น่าจะเก็บอาการอยู่แล้วค่ะตอนนี้ กับทางลงไปน้ำตกนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ขั้น เราทำสำเร็จแล้วค่ะ ณ ตอนนี้ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย เก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยค่ะ หอบก็คือหอบแบบจะเต็ม เห็นคนมาเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นตรงกับวันหยุดด้วย วันหยุดยาวนะคะ วันนี้ สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ น้ำตกห้วยหลวงค่ะ สนุกมากๆค่ะ รอบหน้า น่าจะต้องมาอีกแน่นอนค่ะ สำหรับทริปนี้ฝากไว้ ด้วยนะคะ ณัชไปกับชาค่ะ